ชีวิตพลิก ปอยปวีณาจากดาราไปเป็นพนักงานรายเดือน กลายเป็นคุณแม่เต็มตัวไปแล้วสำหรับปอยปวีณา ตันศรีสุโรจน์อดีตดาวร้ายชื่อดังในอดีตหลังจากแต่งงานกับคุ้งกิจธเนศคบนพรัตน์สามีนอกวงการ ปัจจุบันปอยปวีณาในวัย 42 ปี ก็ขอทุ่มเวลาที่เหลือดูแลสามีและทายาทลูกสาวคนเดียวน้องโมนา ซึ่งก่อนหน้านี้ปอยปวีณาผันตัวไปเป็นพนักงานออฟฟิศหลังจากทิ้งห่างจากวงการบันเทิงออกจากวงการบันเทิงไปทำหน้าที่เป็นแม่บ้านให้คุณสามี และแม่ของลูกสาวของเธอดูแลในส่วนต่างๆอย่างเต็มที่ ด้านการทำงานนั้น ปอยปวีณาไปทำงานประจำเป็นพนักงานออฟฟิศช่วยกิจการคุณสามีในการจำหน่ายอุปกรณ์ช่าง อุปกรณ์โรงงาน รวมทั้งรับออเดอร์ขนมหวานด้วยนอกจากนี้สาวปอยปวีณาเผยถึงสาเหตุที่ต้องออกจากวงการบันเทิงเพราะสามีบังคับจริงไหม และใครๆก็ว่าเธอเป็นมาดามเศรษฐี โดยปอยปวีณาเผยว่าช่วงแต่งงานแรกๆยังทำงาน แต่ที่ออกมาเต็มตัวเลยตอนมีน้องโมนา เพราะเราอยากโฟกัสที่น้องมากกว่า เราคุยกันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงาน เขาจะเป็นแบบส่งเสริม แต่เป็นเราเองว่าจนถึง3ขวบอยากจะอยู่กับน้องโมนาซึ่งถามว่าคำว่ามาดามของแต่ละคนคืออะไร บางคนอาจจะหมายถึงการมีครอบครัวอยู่ในสังคมวางตัวดี ไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราเป็นดาราที่แย่ แปลว่าตรงนั้นใช่ แต่ถ้าเขาบอกว่าได้สามีรวย อันนี้ไม่น่าจะใช่ ครอบครัวสามีปอยเขาก็เป็นครอบครัวคนจีน เขาทำมาหากินเก่งเป็นไปได้อยู่แล้วที่เขาจะสะสมตังค์ให้ทายาทมากกว่าคนอื่น ป้าเขาก็เป็นคนที่อยู่ในสังคมดี คนนับหน้าถือตาก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เมื่อถูกถามว่าเป็นสะใภ้จีน แล้วด้วยความที่เป็นดารามาก่อนมีปัญหาอะไรไหม ทางด้านคุ้งกิจธเนศคบนพรัตน์เผยว่า มันไม่เกี่ยวกับว่าคนรวยหรือเปล่า เกี่ยวกับคนสองคนคุยกันรู้เรื่องไหม ถ้าคิดว่าจะอยู่กับคนมีฐานะแต่ไม่คลิกกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เป็นความไม่คุ้นมากกว่า ตั้งแต่เล็กๆเขาจะบอกว่าถ้ามีแฟนก็คนที่ทำมาหากินเป็น หรือเป็นทายาทคนจีนเหมือนกัน แต่เป็นคนดื้อไม่ค่อยเชื่อพ่อแม่เท่าไหร่ เราก็คบมาศึกษามาหลายคน แต่มาถูกใจคนนี้ แรกๆคุณแม่ก็มีว่ามาช่วยที่บ้านได้ไหม แต่เขาได้พิสูจน์แล้วว่า 10 ปีที่ผ่านมา เขาช่วยงานกิจการของผมกิจการของทางบ้านได้